สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับมาพบกับการเรียนออนไลน์ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับป.1 ถึงป.6 นะครับ กับคุณครูพุทธาหวังลาภนะครับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะครับ เรียนสนุกกับการเขียนโปรแกรมนะครับเป็นการเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับโดยเราจะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ วันนี้รบกวนขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะครับใช้โทรศัพท์ในการเรียนนะครับ เราไปดูในส่วนของเนื้อหาเลยนะครับ การเขียนโปรแกรมมันเป็นยังไงนะครับการเขียนโปรแกรมก็คือนะครับการสั่งให้อุปกรณ์หรือสิ่งใดทำงานได้ตามที่เราต้องการนะครับการเขียนโปรแกรมซึ่งทำได้โดยการนำคำสั่งที่อุปกรณ์นั้นๆนะครับมาต่อเรียงกันซึ่งอาจทำได้โดยการเขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์หรือใช้เครื่องมืออื่นนะครับ วันนี้คุณครูจะพาใช้เครื่องมืออื่นก็คือใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในการ เขียนโปรแกรมนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นแบบ unplug นะครับ ซึ่งคุณครูจะให้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับเดินมาถึงตรงนี้นะครับคุณครูก็จะเริ่มต้นนะครับใช้คำสั่งเดินไปทางขวามืออยู่3ครั้งนะครับเดิน1เดิน2เดิน3นะครับพอถึงจุดลำดับที่3แล้วคุณครูให้ เลี้ยวขึ้นด้านบนนะครับเดินขึ้นด้านบนเสร็จแล้วเป็นการจบการทำงานนะครับนี้เป็นการเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึก โดยการใช้โทรศัพท์นะครับผ่านเว็บไซต์ code.org นะครับ เราก็เข้าที่ โปรแกรมเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเด็กๆให้พิมพ์นะครับ code นะครับ .org นะครับเสร็จแล้วให้กดตรงคำว่าไปนะครับเด็กๆก็จะเข้ามาในหน้าของการเรียนรู้ เรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์เปลี่ยนโลกได้นะครับเราจะฝึกกันวันนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณครูขออนุญาตขยายหน้าจอนิดนึงนะครับ จะได้มองเห็นนะครับ เมื่อเข้ามาตรงหน้านี้แล้วนะครับให้เด็กๆกดเริ่มต้นการเรียนรู้ได้เลยนะครับ เด็กๆก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ เราจะมาเจอในส่วนของ คอร์สที่1นะครับคอร์สที่1นะครับให้เด็กๆกดเข้าไปเลยนะครับ คอร์สที่1นะครับ เรียนรู้เรื่องอะไรนะครับ เราจะมาเรียนรู้จิ๊กซอว์เรียนรู้วิธีการลากระหว่างนะครับตัวในส่วนหัวข้อที่3นะครับบทเรียนที่3นะครับ จิ๊กซอว์เรียนรู้ลากระหว่างนะครับเป็นขั้นพื้นฐานเลยนะครับฝึกการ ลากนะครับการลากนะครับถ้านักเรียนมาเรียนในห้องเรียนนักเรียนจะได้ฝึกการใช้เมาส์นะครับแต่วันนี้นะครับ เราจะฝึกการใช้ นิ้วนะครับในการลากนะครับ เรามาดูที่บทที่1เลยนะครับ เขาบอกว่า คำสั่งนะครับ นักเรียนดูที่คำสั่งนะครับ นักเรียนดูที่คำสั่งนะครับ เขาบอกว่า ลากบล็อกไปยังเป้าหมายนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดตกลงนะครับ ทำการลากเลยนะครับ ถ้าเราลากมาตรงนะครับ ดูนะครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณทำปริศนาที่1ได้สำเร็จนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กดไปต่อนะครับ ในส่วนของตัวที่3ตัวที่2นะครับก็บอกว่า คำสั่งนะครับคำแนะนำจัดเรียงบล็อกเพื่อประกอบเป็นรูปภาพนะครับ เขาให้ในส่วนของด้านบนมานะครับ แต่เขาเหลือส่วนด้านล่างไว้นะครับ นักเรียนก็จับ หอยทากมาต่อได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะไปต่อนะครับ คุณครูจะสาธิตให้ดูอีก2ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ฝึกนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็บอกว่าจัดเรียงบล็อกเพื่อประกอบกันเป็นรูปภาพช้างนะครับ elephant นะครับ กดวาง ครับ ผ่านขอแสดงความยินดีด้วย คุณทำปริศนาที่3ได้สำเร็จนะครับ เราก็กดไปต่อนะครับ นี้เป็นการฝึกให้เด็กๆนะครับ ฝึกการคิดแบบมีเหตุผลนะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะครับ ทำต่อจากที่คุณครูสอนไว้ให้จบนะครับ ถ้านักเรียนทำจบแล้วนะครับ ให้นักเรียนกดแคปหน้าจอนะครับ แล้วส่งเข้าในไลน์ของ ห้องที่นักเรียนอยู่นะครับ ส่งเข้ามาเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะครับ เหลืออีกบทถัดไปนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ฝึกนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง2นาทีนะครับ ฝึก ขอขอบคุณครับที่ท่านผู้ปกครองนะครับอนุเคราะห์ให้เด็กๆได้ใช้โทรศัพท์ในการเรียน ในวันนี้นะครับ การเรียนออนไลน์กับการเขียนสนุกกับการเขียนโปรแกรม ง่ายๆนะครับ กับคุณครูพุทธาหวังลาภนะครับ สำหรับคอร์สออนไลน์วันนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ในส่วนวันถัดไปนะครับ จะเป็นคอร์ส การเขียนโปรแกรมในระดับที่เพิ่มความยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ